จะมาหาเรื่องใช้อันนี้ค่ะ Stiff Sourdough Starter คือหลายคนน่ะน่าจะมีปัญหาเหมือนเรานะว่าเวลาเราเลี้ยงอ่ะเราต้องคอยเลี้ยงตัว sourdough starter เก็บเอาไว้ในตู้เย็นเรื่อยๆนะแล้วเสร็จแล้วทุกครั้งที่เอามาเลี้ยงเนี่ยมันก็จะต้องมีว่าเอ้ยเราจะต้องทิ้งของเก่าไปบ้างเราก็เลยต้องมาหาทางใช้นะคะมาหาทางใช้ยีสต์เขานะคะวันนี้ก็เลยจะนำเสนอนะคะอันนี้จะเป็นเมนูนะคะเรียกให้มันไฮโซเนี่ยเราจะเรียกว่า grissini แล้วถ้าเรียกเรียกไม่ไฮโซอ่ะเรียกว่าขนมปังขาไก่ ซึ่งมันแบบนะขาไก่กับ grissini มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะเราก็เรียกว่า grissini ดีกว่ามันดูไฮโซ มาทำกันเลยง่ายมากตัวนี้เราจะใช้ตัว stiff starter ที่เราไม่เลี้ยงเลยนะเราใช้ที่แบบเอาออกจากตู้เย็นเนี่ยตัวที่เราคิดว่าเราจะทิ้งอ่ะโอเคส่วนผสมอย่างแรกนะคะเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ unfed นะคะ sourdough starter แบบแห้งที่ไม่ต้องเลี้ยงน้ำเปล่าน้ำมันมะกอก instant dry yeast เกลือ baking soda แล้วก็ inclusion ในที่นี้เนี่ยเราจะใส่เป็นพวกงาดำหรือใครอยากจะใส่พวกเมล็ดอะไรอย่างอื่นก็ได้นะคะเนื่องจากว่าตัว stiff starter นะไม่ได้เลี้ยงมันนะน้ำเองน้ำอยากให้ได้ความเป็นรูโพรงของตัว grissini ของเราอ่ะน้ำก็เลยจะใส่ตัว instant dry yeast ไปด้วยนะคะแต่ถ้าใครมีเวลาแล้วรอนานได้เนี่ย instant dry yeast ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอ่ะอันเนี้ยเริ่มต้นเราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะอันเนี้ยอย่างเมืองไทยก็ใช้แป้งว่าวได้เลยค่ะลงไปเลยแป้งนี่ตัว starter แบบ stiff ของเรานะเราชอบมากเลยเวลาเราก็ต้องฉีกฉีกเขาเป็นชิ้นๆลงไปนะคะ Instant dry yeast ลงไป มี baking soda ใส่ไปเลยอันนี้เราไม่ได้ต้องการให้เขาแบบว่าขึ้นกลูเตนอะไรมากมายอ่ะเราจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างยกเว้นงาดำที่เราเอาไปคั่วแล้วนะคะบางคนน่ะถ้าจะอบก็อบไฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ องศาสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีให้มันแบบว่ามีกลิ่นหอมขึ้นมาเท่านั้นเองนะคะหรือบางคนเนี่ยก็สามารถเอาไปคั่วกระทะก็ได้นะน้ำเปล่า แล้วก็เกลือใส่ไปเลยก็ได้นะคะเสร็จแล้วก็น้ำมันนะคะน้ำมันเนี่ยเวลาเราจะใช้อ่ะน้ำชอบ olive oil ที่มันเป็น olive oil สำหรับ cooking นะคะที่มันสามารถทนความร้อนได้นะคะอันนี้เราใส่ไปหรือเราจะใช้น้ำมันพืชอย่างอื่นก็ได้นะคะใส่ลงไปเลยตั้งแต่แรกเหลืออย่างเดียวก็คือไม่ต้องใส่ไอ้นี่งาดำไว้ใส่หลังสุดนะคะใส่เข้าไปเลยตีเลย อันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นโดที่แห้งมากไม่ต้องกลัวนะคะ ตีให้มันเข้าไปเพราะอันนี้ต้องโดมันจะเป็นโดที่แห้งใช้มือช่วยได้เลยเนี่ยเห็นไหมมันจะแห้งๆไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว ต้องการให้มันแห้ง โอเคพอส่วนผสมเขาเข้ากันดีแล้วนะตัวเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องมันจะแห้งๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องแบบถึงขนาดขึ้น Window Pane นะเราก็สามารถใส่ไอตัวงางาดำใครอยากจะใส่เมล็ดอย่างอื่นก็ใส่ได้นะคะเราใช้เป็นงาดำมันจะได้เห็นชัดๆดีแล้วก็เพิ่มความมันให้ด้วยนะคะ เนี่ยแล้วก็พอลงไปปุ๊บก็ speed อ่อนไว้ก่อน แล้วพองาดำมันกระจายกระจายเดี๋ยวค่อยเพิ่ม speed ได้ค่ะ เวลาเราตีไปเนี่ยเราก็ใช้มือช่วยได้นะเราอย่าไปรอเครื่องอย่างเดียว เราก็ช่วยเขา อยากให้ถ่ายอันนี้มากเลยอ่ะเอาถ่ายอันนี้ไป อันนี้เอาไปฝากเชฟปุ๊กด้วยนะเชฟปุ๊กก็จะเกลียดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่เน็ตเน็ต ซึ่งเราสะใจมาก อุ้ย เชฟปุ๊กมาละเอ้ยเอ้ยนี่มาดูอะไรดิโยโย่มาดูอันนี้หน่อยมาดูนี้หน่อยมามาเนี่ย มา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 ดูอะไรหน่อยเดี๋ยวให้ดูอะไรเนี่ย มีอะไรให้ดูมีอะไรให้ดูมาแป๊บนึงแป๊บนึง เขาเป็นคนไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่เป็นปุ่ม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 ในขาวๆ อันนี้มันไม่ต้องทำอะไรกับเขาเยอะแยะมากมายนะคะน้ำอ่ะจะแค่อยากยืดให้เป็นสี่เหลี่ยมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำเขาเป็นท่อนๆใช่ไหมแล้วค่อยเอามาตัดเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะเก็บอากาศให้เป็นทรงอย่างนี้ แบนๆไว้ก่อนเห็นไหมคือเวลาเราทำอ่ะเราตั้งใจจะเอามาตัดตอนหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนเก็บอากาศอ่ะไม่จำเป็นต้องเก็บเป็นกลมไงเก็บเป็นเหลี่ยมไว้ พอเราพักทิ้งไว้อะรอให้เขาอะคลายตัวแล้วเนี่ยเราก็เอามาขึ้นรูปเลยนะคะนะวิธีการขึ้นรูปนะพอเราเหมือนเราพักไว้ในในเอ่อในแผ่นพลาสติกอยู่แล้วมันก็ง่ายเวลาทำนะคะ แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะไปพักนะคะ เหมือนเป็นเป็นการพรูฟอ่ะในอุณหภูมิห้อง นะคะ จนเขาอ่ะขึ้นสองเท่าเข้ามาเนี่ยเราก็พับอันนี้คือถ้าใช้แผ่นพลาสติกอ่ะที่มันไม่ติดอ่ะมันก็ง่ายตรงที่ว่าเราสามารถแบบเนี่ยเก็บเขาไว้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาขึ้นรูปแล้วก็อบอีกทีหนึ่งนะคะ พอมันพองๆอย่างนี้อยู่แล้วนะ เวลาทำดูที่มือนะคะ สมมุติเวลาทำปุ๊บเราดึงออกแล้วมือมือเราหมุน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 ออกมาปุ๊บอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็วาง เราก็ดูกะความยาวของถาดอ่ะ อันนี้มันมันสั้นหน่อยไม่เป็นไรเราแรนดอมได้อยู่แล้ว กิ้งกิ้งกิ้งมือ กิ้งมือ เพื่อที่ว่ามันจะได้มีความป่องอยู่อะฮะ เนี่ยเราแค่กิ้งแล้วก็วัดเนี่ยขนาดนี้ เนี่ยด้านด้านกลางของกว้างของถาด ขณะที่หมุนก็กางมือออกด้วยอ่ะ แล้วเราก็มาวางบนถาดนี้ เราเผื่อสเปซให้เขาเดี๋ยวให้เขาโตขึ้นอีกหน่อยนึงนะคะ ได้แล้วนะคะ นี่ออกมาแล้ว grissini ของเราดูดีมากอยากให้ฟังเสียงมากเลยเนี่ยว่ากรอบขนาดไหนดูนะ นี่เห็นไหมกรอบมากเลยอ่ะ มันเหมาะกับการกินกินเล่นมากๆเลย อืมอร่อยมาก ดีดีดีใช่ทำเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้สูตรไว้ข้างล่างเลยนะคะ เหมือนทุกครั้งเลยนะคะ แล้วถ้าชอบ สาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะจ๊ะ